ก็แม่เขาท้องใหญ่แล้วหมอเขาบอกว่าเนี่ยมีลูกแฝดนะแฝดผู้หญิงคนผู้ชายคนแต่ผู้ชายครบ32ผู้หญิงเนี่ยคือไม่แขนขาบิดเบี้ยว
ครับ โอ้ครับ
คือกระดูกกลับด้าน
เราเป็นอย่างนี้มาทั้งชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แขนเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เรายกได้แค่ไหนล่ะฮะ
เนี่ยค่ะก็จะยกได้สุดคือ
อ๋อก็คือใช้น้ำหนักตรงนี้ขึ้นมาเท่าตรงนี้เพราะว่าเขาจะงออย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ข้างนี้จะมีแรงน้อยกว่าข้างนี
โอ้แรงก็ไม่เท่ากันด้วยซึ่งแรงรวมๆก็ไม่ได้เยอะด้วยใช่ไหมฮะ
้ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่เคยออกจากบ้านเลย
ไม่เคยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่อยาก
อยากค่ะแต่ออกไม่ได้มันออกไปไม่ได้
ทำไมคิดว่าอยากจะหาเลี้ยงแม่ล่ะ
ก็ประเด็นแม่เขาป่วยแม่เขาเป็นโรคหัวใจ้โตค่ะก็หาข้าวให้กินแล้วเห็นเขาเหนื่อยเขาอะไรแล้วก็เลยคิด้ว่าต้องทำงานต้องหาเงินให้แม่
โอ โอ สวัสดีครับปัญญาปันสุขในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็พิการนะฮะคนพิการโดยทั่วไปอย่างน้อยๆก็นั่งวีลแชร์ได้นะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นี่นั่งไม่ได้เลยนะ จะไปไหนนะต้องกลิ้งไปครับ กลิ้งไปแล้วก็กลิ้งมานะกลิ้งทั้งชีวิตเลยนะฮะกลิ้งมา34ปีเท่ากับอายุของเธอแล้วนะฮะแต่เธอคนนี้มีกำลังใจดีมากครับกำลังใจแล้วก็ความรักจากแม่นี่ก็สูงมากครับทำให้เธอมีชีวิตใช้ชีวิตแล้วก็พัฒนาจนสร้างรายได้ด้วยฝีมือตนเองนะฮะสิ่งต่างๆอยู่ตรงนี้ครับ ลูกปัดกระเป๋าต่างๆพวงกุญแจรูปสัตว์ต่างๆนะฮะนี่ที่มัดผมไหมพรมต่างๆเหล่านี้ฝีมือผู้หญิงคนนี้เลยนะฮะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงแม่ได้ด้วยความภาคภูมิใจเลยเอาให้กำลังใจเธอนะครับ แล้วท่านผู้ชมนะฮะมาเลยครับมานะก็ต้องกลิ้งมานะอย่างนี้นี่คือชีวิตประจำวันเลยนะโอ้โหแล้วท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นเราเรากลิ้งนี้เราจะไหวเหรอ ได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมมานะนี่คือแท้ๆ34ปีนะฮะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตเลยโอ้โหแล้วดูสิแล้วเราเห็นว่าอย่างนี้กลิ้งนี่มันเป็นเราเราก็จะมึนและงงเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นอย่างนี้มาทั้งชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แขนเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เรายกได้แค่ไหนล่ะฮะ
คือต้องตอนหงายถึงจะยกได้มากกว่านี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราลองหงายให้ดูนะท่านผู้ชมนะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะยกได้สุดคือ
อ๋อก็คือใช้น้ำหนักตรงนี้ขึ้นมาเท่าตรงนี้เพราะว่าเขาจะงออย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ข้างนี้จะมีแรงน้อยกว่าข้างนี้
โอ้แรงก็ไม่เท่ากันด้วยซึ่งแรงรวมๆก็ไม่ได้เยอะด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่คว่ำก็หงายอย่างนี้เลยสิฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เอางั้นเราจะกลับมา นี่คือ34ปีหนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อจอยค่ะ
ชื่อจอยนะฮะ
ค่ะ
อายุ
ใช่ค่ะ
34ในตอนนี้
ค่ะ
ขาก็ ขยับได้ไหม
ขยับได้ค่ะแต่งอไม่ได้ค่ะค่ะ
งอไม่ได้แปลว่าเรารับน้ำหนักก็ไม่ได้เลยถูกไหม
ไม่ได้ค่ะคือ
น้ำหนักตัวเรา
จะน้ำหนักจะลงมาที่แขนมากกว่าค่ะก็คือ
อ๋อตรงนั้นแขนจะเป็นตัวหลักเลย
ตัวค่ะค่ะ
เนาะนี่คือการออกจากบ้านครั้งแรกไหม
ใช่ค่ะ
หนูมาจากจังหวัดอะไรนะ
ชลบุรีค่ะ
งั้นเวลาออกจากบ้านมาวันนี้หนูเห็นอะไรบ้างล่ะ
ก็เห็นตึกเห็นรถเยอะแยะเลยค่ะก็เห็นตึกสูงๆไม่เคยค่ะว่าอยู่ที่บ้านมันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองชลบุรีค่ะ
หนูไม่เคยเห็นตึกเลยเหรอ นี่เป็นการเห็นตึกครั้งแรกเลยเหรอ
ค่ะ เห็นตึกสูงๆใหญ่
ดูสิ ตอนนี้เราอยู่กันสองคน
ๆค่ะกับคุณแม่
กับคุณแม่คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
คุณแม่อายุ70ค่ะ
70แล้วนะวันนี้มาไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าก็อายุมากเดินทางอาจจะลำบากนะเอาอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่หนูทำนี่มันมหัศจรรย์หลายเรื่องมากเลยนี่ฝีมือหนูหมดเลย
อายุมากค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรล่ะเป็นอะไรทำสำหรับ
อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายใส่โทรศัพท์มือถือค่ะ
อ้าวเนี่ยนะกว่าจะได้มาใบนี้เท่าไหร่ล่ะครับใบหนึ่งใบหนึ่ง
ใบละ100ค่ะ
โอ้100 เดียว นานไหมกว่าจะเสร็จนานไหมครับ
1 วันค่ะใบละ1
โอ้โหวันหนึ่งเลย เพราะฉันต้องนอนทำถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ต้องแคงบ้างต้องคว่ำต้องหงายบ้างก็ว่าไปอันนี้ก็100นะสำหรับที่จะใส่มือถือต่างๆอันนี้อะไรครับ
สายแมสที่ผูกกับ
อ๋อแมสนี่นะเผื่อจะห้อยตกมาเอาหยิบมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้ห้อยอันนี้เท่าไหร่ล่ะครับ
เส้นละ20 บาทค่ะ
20 บาทพวงกุญแจแล้วฮะรูปสัตว์ต่างๆ
อันนี้มันมี2ราคาตัวนั้นตัว20 บาทค่ะถ้าจะเป็นตัวใหญ่จะเป็น30
อ๋อประมาณ เนาะน่าภูมิใจมากเลยนะคนที่ปกตินะก็ทำไม่ได้ไม่ง่ายแล้วอะ
ค่ะ
แต่เราได้ทำทางด้านนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ภูมิใจมากอ้าวเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังกันบ้านเราเอาฐานะเป็นยังไงล่ะ
จนค่ะ
จนนะ
ค่ะ
เวลาคนที่ไม่มีเงินนะเรียกว่าถึงขั้นจนนี่ก็จะเกิดเหตุหลายอย่าง
ค่ะ
มากมาย คุณแม่ เวลามีหนู เกิดอะไรขึ้นมาแล้วแม่รู้ว่าแฝดไม่แฝดยังไงไหม
ก็แม่เขาท้องใหญ่แล้วพอดีมีคนเขาบอกค่ะว่าเนี่ยแม่บอกว่ามันรู้สึกว่าเหมือนท้องมันจะแบ่งเป็น2เสี้ยวอะค่ะ
บ้านๆใช่ไหมเราชาวบ้านเราไม่รู้อะไรใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วมีคนที่เขาท้องแฝดเหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยลูกแฝด
ตรวจท้องอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อไป
คลอดอะไรต่างๆ
ไม่ได้ไปตรวจเลยค่ะ
ก็ว่าตามธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะก็ตามธรรมชาติ
พอคลอดออกมาแฝดจริง
แฝดจริงค่ะ แต่คือหมอแล้วหมอเขาบอกว่าเนี่ยมีลูกแฝดนะแฝดผู้หญิงคนผู้ชายคนแต่ผู้ชายครบ32ผู้หญิงเนี่ยคือไม่แขนขาบิดเบี้ยว
เล่าให้ฟังสิครับ โอ้ครับ
คือกระดูกกลับด้าน
แม่บอกไหมว่าหรือหมอบอกไหมครับว่ามันเพราะอะไรยังไงไหมครับ
คือภาษาตามชาวบ้านเขาก็จะบอกว่าผู้หญิงคนผู้ชายคนคือถ้าไม่ตายก็พิการคนหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อมันก็เลยเป็นแบบ
ค่ะอันนี้เป็นพื้นบ้าน ค่ะ
อันนี้ไงฝั่งพิการต่างๆเหล่านี้
ค่ะค่ะ
ไข่คนละใบไหมฮะ
ค่ะหมอเขาน่าจะเป็นบอกไข่คนละใบ
เอาก็แปลว่าแฝดที่ไม่น่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยค่ะไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ไม่เหมือนทุกอย่างเลยแต่แม่ก็รักทั้งคู่ถูกไหมครับนั่นเนี่ยอันนี้คือแบบพยายามดูแลทุกอย่างใช่ไหม
รักค่ะ ค่ะทุกอย่างค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆก็ไปทำอะไรเช่นอะไรล่ะครับ
คลอดมาเลยก็ไปเข้าเฝือกอยู่อะค่ะ
ดูเห็นไหม
ไปเข้าเฝือกเป็น คือเขาจะเข้าเป็นเดือนเป็นอาทิตย์เนี่ยอะไรเงี้ยคือเขาแกะๆถอดๆอยู่งั้นนะคะ
อ๋อ อ้าวหนูย้อนกลับไปแล้วหนูรู้สึกยังไงกับแม่ล่ะทำไมแม่ก็
ก็รู้สึกว่าแม่ไม่ทิ้งแม่รัก
เนาะตั้งแต่แรกสุดเลยก็ดูแล
ใช่ค่ะ ค่ะดูแลอย่างดีค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ดูแลเข้าเฝือก ได้ผลยังไงล่ะครับ
ค่ะ ก็ใส่แล้วพอแกะออกมาแขนก็กลับมาบิดเหมือนเดิม
อ๋อ โตขึ้นมา รู้สึกบ้างไหมหรือว่ามันก็ถามเหมือนกันใช่ไหมฮะในหัวใจก็เอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้ไหม
ค่ะก็ตอนเด็กๆก็คือตอนสัก4 ขวบเห็นพี่เขาเล่นเขาอะไร
พี่แฝดเราใช่ไหมอ๋อครับครับ
ใช่พี่เขาเล่นก็อยากเล่นอยากอะไรกับเขาเงี้ยคือคืวามรู้สึกของเด็กอะค่ะ
อ ม อืม
ก็พยายามแบบเอาแขนกระดืดกระดืดไปอย่างเงี้ยก็เหมือนถ้ากระเดินนะคะ
อ๋อเดี๋ยว อ๋
ก็กระเดินอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อคือเราทำอะไรไม่ได้เราก็จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ค่ะ ค่ะความรู้สึกอยากไปหาพี่ตรงนั้นไปเล่นกับเขาเงี้ยก็กระดืดไป
โอ้เพราะฉะนั้น ก็ใช้กระดืบ
เราก็รู้สึกว่าเราเดินได้แล้วก็เอ้ยเราขยับได้แล้วเราเดินได้แล้วอะไร
อ้าว โอ้นี่คือดีที่สุดที่เราดีใจเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอนานเข้าก็เริ่มพลิกตัวได้พลิกได้
อืม อืมครับ
พลิกแล้วก็เริ่มหมุนตัวเองได้ก็เท่ากับเหมือนวิ่งเราวิ่งมันจะไปเร็วขึ้น
โอ้โหอันนี้แทนค่าเลย
ใช่ค่ะคือ
ถ้าเราเดินก็คือกระดืบ
ใช่
โอ้โหดูสิคิดอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเกิดเรากลิ้งก็คือวิ่งเลย
แล้วก็มีเท่านี้ก็เหมือนกับวิ่งเอาตรงนี้ของเราแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วมันกลิ้งมันไม่ปวดหัวมันไม่มึนไม่อะไรนะ
ไม่มึนค่ะ
ตั้งแต่เล็กเลยเหรอครับ
ค่ะ
ไปไหนก็คือกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
กลิ้งกลิ้งกับกระดึ๊ดเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วกลิ้งนี่ก็อยู่ในบ้านนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คือไม่เคยออกจากบ้านเลย
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่อยาก
อยากค่ะแต่ออกไม่ได้ไม่มันออกไปไม่ได้
มันไปไม่ได้วีลแชร์ยังไม่ได้ก็จะหมุนอย่างเดียวกลิ้งอย่างเดียวเลยเนอะเอาเดี๋ยวลองดูรูปบ้านใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หนูอยู่ที่บ้านนี้ตั้งแต่เล็กหรือเปล่าครับเอานี่บ้านโตแล้ว
อันนี้บ้านค่ะ
แต่วันนี้คือบ้านปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผ้าฟ้าๆอยู่ด้านหน้านี่คืออะไรฮะที่นอน
เสื่อน้ำมันค่ะไม่
ที่มีพัดลมตรงนี้ที่นอนเหรอฮะ
อันนี้ตรงที่กินข้าวค่ะ
อ๋อที่ทานข้าว
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือที่เราทำงานหรือว่าที่พักผ่อนหรือไงฮะ
ตรงที่พักผ่อนของแม่ค่ะคือจะทำงานอะไรห้องหมดเลยค่ะเป็นห้องของหนูที่ทำงานเนี่ยทำงานลงบนที่นอนเนี่ยแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นที่นอนหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูนอนตรงนี้แล้วแม่นอนตรงไหนแล้วครับ
ก็นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
อ๋อดูด้วยกันนี่นอนกอดกันกับแม่นี่เหรอฮะ
ค่ะก็น
จนเดี๋ยวนี้เหรอครับ
อนค่ะทุกวันนี้ก็นอนด้วยกันค่ะ
อ๋อดีเลยดีเลยเนี่ยเขารักกันมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังกอดกันนะ70 ปีแล้วแล้วกอดกับแม่ทุกครั้งเป็นไงล่ะ ดีนะ
ค่ะ
อบอุ่นนะฮะก็อยู่อย่างนี้เพราะว่าไปไหนไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ทำลูกปัดนี่ก็กลิ้งอยู่ตรงนี้หรือว่าทำที่นอนตรงนี้
ค่ะหนู ทำบนที่นอนเลยค่ะ
โอ้ก็นอนทำไปนะฮะ
นอนทำมันจะได้ไม่เจ็บตัว
เดี๋ยวจะให้ เอาไม่ให้เจ็บตัวแต่ไปโดนไม้ก็เจ็บใช่ไหมครับ
เจ็บค่ะเพราะว่าบางทีมันก็มีเสี้ยนมั่งมีชนอะไรบ้าง
โอ้ดูสินอกจากทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วร่างกายแบบนี้ไม่อยากจะไปรบกวนคนอื่นเขาอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะไม่คือสงสารแม่ก็เลยอยากทำงานเองค่ะ
ทำเองนะครับ ตักข้าวกินเอง
ค่ะ
แล้วเราไงยกด้วยสองแขนนี้
ค่ะยกแขนเดียวค่ะคือนอนตะแคงแล้วใช้แขนนี้กินนะคะ
โอ้ อาบน้ำก็
อาบเองค่ะ
โอ้ห้องน้ำก็ต้องเฉพาะสิ
ค่ะช่องน้ำที่บ้านจะเป็นพื้นเรียบๆไปเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นพื้นติดกับห้องเลยคือห้องน้ำในตัว
หมายความว่าพื้น ไม่ต้องมีผนังอะไรใช่ไหมครับ
สีน้ำเงินน้ำเงินนั่นเป็นผ้าม่านปล่อยลงมา
อ๋อมีผ้าม่านคอยปิดเราเข้าไปได้แล้วเราคอยปิดแปลว่าหนูจะถ่ายจะอะไรต่างๆหนูก็นอนอย่างเดียว
ค่ะ นอนอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็นอกจากจะดูแลตัวเองไม่เป็นภาระคนอื่นหนูก็ไปช่วยงานบ้านเหรอ
ค่ะ
อะไรกวาดบ้านคืออะไรอ่ะ
ก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
นอนอย่างเงี้ยครับ
ครับ เอ้าอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะก็นอนก็ฝาดเงี้ยแล้วก็กระเถิบตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือตรงที่ฝาดเราก็เลี่ยมไปแล้ว
แล้วหนูก็กวาด เอ้าแล้ว เดี๋ยวก่อนไอ้ที่กวาดมันก็ต้องเป็นฝุ่น
มันก็ออกไปฝั่งนู้นแล้วก็กระเถิบ
มันใกล้ตัวหนูมากนะเนี่ยใกล้หน้าหนูมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิ เนาะ
ค่ะ
ดูสิเห็นไหมก็ยังทำนะ
ค่ะ
หนูก็อยากจะช่วยเรื่องงานบ้านต่างๆเหล่านี้แล้วฝุ่นมันไม่ตีกลับเหรอลูก
ค่ะ ก็ตีบ้างค่ะ
แล้วหนูพูดยังไงล่ะ
ก็ดีบอกกับแม่เหมือนอยู่ในถังขยะเลยแม่ก็บอก
โอ้โหดูสิ แซวตัวเองงี้แหละ
ใช่ ค่ะเหมือนเป็นพรมเช็ดพื้นเลยค่ะใช่ใช่
เราเป็นพรมไปด้วย อ๋อก็แซวอย่างนี้เลยแซวตัวเองเลย
ค่ะแม่ก็บอกว่าเสื้อผ้าซักออกยากดำหมด
อ๋อเพราะเสื้อเราไปหมุนอยู่กับพื้น
ค่ะใช่ถูพื้นให้แม่
เอาต่างคนต่างแซวกันแต่ทำบางอย่างก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมซึ่ง
อย่างเช่น หาข้าวกินเองที่มันจะต้องเดินออกไปอะค่ะเดินไม่ได้
เพราะเราเดินไม่ได้
ใช่เดินไม่ได้หาข้าวเองไม่ได้แล้วก็
หุงข้าวเองหมายความว่าไงทำกับข้าวทำหุงข้าว
ค่ะทำค่ะ
หุงหาอาหารลำบาก
ค่ะ
แล้วซักผ้าล่ะ
ซักผ้าไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าอยู่คนละที่แม่ที่ซักผ้าจะอยู่นอกบ้านตัวจะอยู่ในบ้านนะคะ
ครับ เพราะว่าแรงหรือเปล่าหรือว่า
เดิน เพราะแรงด้วยค่ะ
เอาแรงเราไม่มีแรงขยี้แล้วแม่ซักด้วยอะไรล่ะฮะ
เราไม่มีแรงด้วย แม่ซักมือค่ะ
อ๋อดูสินะ ก็แบ่งกันนะแบ่งกันเราทำอะไรได้บ้างหนูก็ทำมากแล้วทำมากแล้วทำสิ่งที่ดีแล้วเดินก็เดินไม่ได้อย่างนี้นะแล้วก็ยากอีกอันนึงก็คือเรื่องเสื้อผ้าตัวเองใช่ไหม
ค่ะก็ยังยากอยู่แต่ ก็
แต่มันเป็นพื้นฐานที่เราต้องใส่เสื้อผ้า
ค่ะใช่เราต้องทำใช่ค่ะก็คือยากสุดก็คือการอาบน้ำแปรงฟันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้
ต้องนอนหงายแล้วก็ตักน้ำเอาขันตักน้ำเราจะราดแล้ว
ครับ ซึ่งตักก็ยากอยู่แล้ว
ค่ะมันต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ
เอาดูนะท่านผู้ชมลองดูนะขอโทษนะ
แล้วก็ราดสระผมเงี้ยก็ราดแล้วน้ำจะไหลเข้าหน้าสำลักมั่ง
ลองโหต้องค่อยๆลาดตรงอื่นก่อนนะหรือน้อยๆนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ทำให้ครอบครัวต้องลำบากมากครับ คุณจอยก็เลยพยายามทำเองในทุกๆอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่ากว่าจะทำได้แต่ละอย่างนั้นต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหน
เอาข้าวนะเอาข้าวนะ
แล้วข้าวค่ะ
เอาเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ได้อันนี้หลบให้หนูตักข้าวอันนี้จับถือว่ายากไหมยากไหม
ค่ะ ก็คือทำจนชินแล้วค่ะ
ชิน แล้วเอาดูนะดูทานข้าว
แค่นั้น
อ๋อโอ้เห็นไหม กว่าจะเข้ามาในปาก มันก็ต้องมีการบิดช้อน เดี๋ยวนี้ยังมีสำลักไหมติดคอไหม
ถ้ากินแบบเป็นต้มๆบางทีก็สำลักแต่มันก็ไม่ค่อยสำลักเท่าไหร่ค่ะ
แปลว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะต้องระวังตลอดเลยนะเพราะว่าอันตรายเพราะนิดเดียวอาจจะมีผลเลยนะ
ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูต้องระวังนะหนูต้องระวัง
ค่ะ
แล้วเอาหนูชอบทานอะไรล่ะ
ก็ชอบทานพวกต้มพวกแกงอะไรเงี้ยค่ะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะอาจจะนี้ลอง
ค่ะ
ไหวไหมไหวไหม
ไหวค่ะ
ลองเรามีน้ำแล้วนะ
อ๋อ
ปกติเด็กเล็กก็คงจะเป็นแม่ป้อนเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่บอกว่ากินก็เหมือนเด็กทั่วไปกินเองตั้งแต่เล็กมา
โอ้ก็เล็กๆเลยนะเอาค่อยดูนะแล้วนอนอย่างนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ลองดูตักนะ
ค่ะ
น้ำซุปดูนะความยากในการที่จะมีน้ำเข้าไปเนี่ยเวลานอนเอียงแล้วการที่จะตะแคงช้อนอย่างเดียวยังเสียวไส้เลยอ่ะเก่งจังเลยอ่ะแต่ถ้าน้ำอย่างนี้ดื่มไหม
ค่ะ คือกระดกค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
นะอันนี้เปิดให้แล้วงั้นเราพอหมุนนิดนึง
ค่ะ
อยากลองทำให้ท่านผู้ชมดูนะเอามาโอ้ดูสิ อู้เสียวไส้มากเลยโอ้โหใช้เทเลยโอ้โห แค่นี้ก็มหัศจรรย์แล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
นี่ปัจจัยสี่เลยเนาะ
ค่ะ
อยากจะถามก่อนว่าไม้นั่นคืออะไรล่ะนี่ไม้ของหนูหรือเปล่า
ไม้ที่ ใช่ค่ะ
อันนี้ของหนูเองเลยและไอ้ที่เกาหลังนี่ของหนูเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือใช่ค่ะของหนูค่ะ
เอามาทำอะไรครับ
เอามาใส่ตอนใส่กางเกงค่ะมือจะถกไม่ถึงอะค่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ใช้สำหรับใส่กางเกง
ค่ะ
อ่ะแล้วเสื้อผ้าจะต้องแขวนไว้หรือว่าวางกับพื้นฮะ
แขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะใส่เสื้อ กับกางเกงลองดูแต่ต้องมีไม้
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองไม้นี้
ค่ะ
อ้าวงั้นเราทำให้ดูนะหนูจะกางเกงหรือเสื้อก่อน
เอาเสื้อก่อน
เอาเสื้อก่อนนะดูนะก็ต้องกลิ้งไปอย่างนี้นะเอาดูใช้ไม้ยาวผมดูตามนี้เลยผมก็เพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ไปเอาลงมา
ค่ะเอาลงมาวางไว้ก่อนค่ะ
อันนี้เอาลงมาก่อน ลงมา เอาก็คือหยิบทุกอย่างลงมาก่อนจากแขวนเอาแล้วทำไมไม่เอาไว้ที่พื้นเลยอ่ะไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเดี๋ยวมันฝุ่นแล้วก็ที่บ้านจะมีแมวขนแมวก็จะ
เอามันฝุ่น ก็เพื่อความสะอาดนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ช่วงลงเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็หยิบออก
เย็บ ค่ะ
นะครับแล้วใส่อ๋อถ้าใส่ตอนนี้ไม่ต้องใช้ไม้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
อ๋อครับก็ใส่ได้แล้ว ซึ่งไม่ง่ายเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อเราต้องนอนอย่างนี้นะแขนเราก็ใช้ลำบาก
ค่ะ
แต่เราก็เข้าไปทีละจุดเอาตอนนี้จะยกตัวยังไงล่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ยก
อ๋อลองดูนะครับท่านผู้ชม
หัว
โอ้โหนี่โยนไปเลย เอาดึงลงมาทีละจุดนะครับ
ค่ะ
ดูสิ ใครที่ท้อนะดูเอาเลยว่าความยากลำบากในการแค่เสื้อผ้าเท่านั้นเองตาสาธิตถอดแล้วครับสองอย่างเลย อ๋อนี่เอามือนี่ช่วยเหรอครับ
ค่ะมือนี้ช่วย
อ๋อนะมือก็ไม่เท่ากันนะ แต่เขาสู้เอาเท่าที่มีอยู่ของเขา เนี่ยดูสิ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเยี่ยมจริงๆจอยตัวนี้กางเกงแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเอาลองดูถอดไม้มาแล้วนะ เอาแล้วหนูจะยกขายกอะไรเดี๋ยวดูท่านผู้ชมดูนะครับ
ยกได้ค่ะ
โอ้โห ดูแต่ต้องนอนอย่างนี้แล้วร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนท่านผู้ชมทั่วไปอ๋อแล้วต้องไปบิดข้างๆเลยฮะ
ป่าครับเอามาวางข้างล่างความยาวของแผ่นที่ผ้าไม่พอ
ฮะ โอ้โห เราต้องหมุนเพื่อจะ
นอนคว่ำเพื่อใส่อะค่ะ
อ๋อนี่กวับต้องคว่ำนะฮะอ๋อใช้ขาเกี่ยวขึ้นมาค่อยๆใส่
จะ ใช้ขา ค่ะ ก็เกี่ยว
แล้วใส่ขึ้นมาก็ต้องเขาเรียกอะไรโยนขามาเรื่อยๆให้ขาไอ้กางเกงเข้ามานะฮะ
ให้กางเกงไหลเข้ามาค่ะ
โอ้โห
ก็เราเอาอันนี้
นี่ไงใช้ไม้แล้ว
ค่ะก็เอาไว้อันนี้คือเกี่ยวงานอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหดูสิ
แล้วก็
สู้จริงๆ
ถกอะค่ะ แต่ตรงนี้มันจะใส่ยากเพราะว่ามันใส่มาสองตัว
สองตัวสองตัวพอเห็น
ก็ใส่ก็ถกขึ้นมาค่ะ
หนูนี่สู้ทุกอย่างเห็นไหม
ก็จะใส่
เดี๋ยววันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใส่สองตัวนี้ยังทำให้ดูได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะนอนอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็จะใส่เนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วก็ใส่เข้ามาอย่างนี้
ใช่
กว่าจะทำได้แต่ละอย่างนี่แม่ลำบากจริงๆเลยครับต้องบอกเลยว่าหัวใจของคุณจอยนั้นแกร่งสุดๆแบบนี้เรื่องร้อยลูกปัดเนี่ยแม่ไม่ต้องบอกเลยครับว่าต้องยากกว่าเดิมแน่นอนแต่จะเป็นอย่างไรนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับ